สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตั้งเสียงนาฬิกาปลุก 7 วัน 7 เสียงทำยังไงอันนี้รวมไปจนถึงการตั้งเสียงด้วยพร้อมกันไปเลยทีเดียวพร้อมกันเลยแล้วกัน เวลาตั้งเสียงนาฬิกาปลุก บางทีเราก็ไม่อยากจะฟังเสียงซ้ำๆเราก็อยากจะแบบวันนี้เพลงนี้วันนี้เพลงนี้อันนี้ ในสถานการณ์ที่คุณอาจจะ โหลดเพลงมามีหลายเพลงเพลงที่ชอบอาจจะมี7เพลงนี้พอดีพอดี7วันปลุก7วัน7เสียงเลย อันนี้ก็สามารถทำได้ นะอันนี้มันทำยังไงอันนี้เราก็ต้องเข้าไปที่นาฬิกาสิไปกดที่นาฬิกาวิดเจ็ตนี่แหละหรือจะไปหาไอคอนที่มีคำว่านาฬิกาก็ไปเลือกกดเอาตรงนั้นก็ได้กดเข้าไปเนี่ย มันก็ จะต้องมากดตัวนี้อันนี้นาฬิกาปลุกเนาะอันแรกก่อนเลยอย่างแรกเลยก็คือเราก็ต้องกดบวก จากนั้นก็ตั้งเวลาเอาเนี่ยนะแล้วก็มาเลือกเอาตรงตั้งซ้ำไปตั้งเวลาก็เคยบอกแล้วเนาะเอาตั้งซ้ำเนี่ยเราก็เลือกเอาเลยเช่นเราเลือกวันอาทิตย์เนาะอาทิตย์อันหนึ่งแล้วก็กดตกลง แล้วก็ติ๊กถูกไปอันนี้เนี่ยปลุกบ่าย 2:30 กันแล้วกันเอาสถานการณ์สมมุตินะพี่นะ เสร็จแล้วเราก็กดตั้งซ้ำอีกอันหนึ่ง แล้วเราก็มากดวันจันทร์ จึกแล้วก็กดตกลง อันนี้ก็ไปกดติ๊กถูกอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเดี๋ยวนะ <laughs> โอเค อันนี้สถานการณ์ที่เราตั้งก็ไปตั้งให้มันครบ7วันแบบเดียวกันอย่างเงี้ย7อันเลยนะอันนี้กูก็ตั้งอังคารพุธพฤหัสศุกร์อะไรกูว่าไปตามไปเรื่อยเปื่อยนะอันนี้เราจะมาเลือกเสียงเลือกเสียงเราก็ กดตั้งแต่อันแรกเลยเราจะเลือกอันนี้สมมุติเราอันนี้ที่เราตั้งไว้เป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมนี่วันจันทร์นี่หว่าโอเค เราเลือกไว้เป็นวันจันทร์ วันจันทร์เราก็นี่มากดที่เสียงปลุกนี่ตรงนี้ เลื่อนตรงนี้หนึ่งกดเสียงปลุก ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีให้คุณเลือกถ้าคุณไม่ได้โหลดเพลงอยากจะให้เสียงมันแตกต่างออกไป7วัน7เสียงก็เลื่อนลงไปข้างล่างโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนในเครื่องเนี่ยก็จะมีเสียงให้คุณเลือกอยู่ประมาณนัก14เสียงนะพี่นะ พี่ก็ไปเลือกเอาอาจจะเลือกอันนี้จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อะไรพี่ก็เลือกไปนะหรือถ้าไม่ชอบเสียงที่มีอยู่แล้วในเครื่องเขาก็จะมี2ฟังก์ชันให้คุณเลือกปัดนิ้วลงมาเอาขึ้นมาข้างบนให้เหมือนเดิม ก็จะเห็นเรื่องเสียงของSpotify นะผมไม่เคยใช้แฮะอันนี้ต้องบอกว่ามันต้อง login นะเวลาเรากดเนี่ยเข้าไปปั๊บเนี่ยก็จะต้อง login ด้วย Google ถ้ามัน login ด้วย Google ก็แสดงว่า น่าจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตอนปลุกนะพี่นะ หรือเขาจะโหลดใส่เครื่องพี่ผมก็สงสัยเหมือนกัน เอาบอกว่าไม่เคยลองอยากรู้หรือคนที่ใช้ Spotify อยู่แล้วก็ไปลองดูได้ ไปลองดูจะช่างมันเถอะ ของผมก็จะไปเลือกมันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเราเลือกไฟล์เสียงที่เราโหลดเอาไว้แล้วในเครื่องเป็นไฟล์เสียงที่เรามีอยู่ในเครื่อง หรือจะร้องเองอะไรก็ได้ตามใจขอให้มันเป็นไฟล์เสียงที่อยู่ในเครื่องก็แล้วกันเราก็ต้องไปเลือกกดตรงคำว่าเพิ่มใหม่อันนี้เนี่ย ลองกดดูแล้วไอ้ตุ๊กแกเนี่ยนะพี่กดลงไป หลังจากนั้นเนี่ย พี่มันไม่ได้มาถึงตรงนี้เดี๋ยวนะย้อนกลับก่อน <laughs> กดเข้ามา พี่ต้องไปกด ตอนแรกไม่ได้เก็บภาพไว้พี่นะมันจะขึ้นหน้าตาหน้าต่างอะไรก็ไม่รู้แต่พี่ต้องไปกดตรงนี้กดตรงนี้เนี่ยนะแล้วก็ไปเลือก ขีด3ขีดมุมบนด้านซ้ายเนี่ยกดเสร็จแล้วเนี่ยพี่ต้องไปเลือกนี่ นี่ ตัวเนี้ยนะเขาเรียกตัวเองเป็น12216แล้วไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมไม่เลือกเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใน vivo z7x ทำไมเขาไม่เขียน z7x หรือมันเขียน vivo อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง ไม่รู้ถ้าจะเลือกเพลงที่มันอยู่ในเครื่องก็เลือกจากตรงนี้ก็ได้หรือจะเลือกจากที่ดาวน์โหลดหรือจะเลือกจากเสียงเพลงไปกดดูเอาแล้วกันมันอยู่ตรงไหนแต่ถ้าคุณมาเลือกกดตรงนี้ก็คือ คุณต้องรู้ว่าไฟล์เสียงมันอยู่ที่ไหนในเครื่องของคุณพอเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นโฟลเดอร์ทั้งหมดในเครื่องคุณน่ะที่มันมีนะก็ไปลูดหาดู มันก็จะมีทั้งรูปภาพรูปแพบอะไรอยู่ในนี้หมดนะพี่นะ ไปไหนล่ะเดี๋ยวนะ ริงโทนนะ เราเก็บไว้เป็นเสียงริงโทนอะไรเงี้ยเป็นโฟลเดอร์แล้วกูตั้งชื่อโฟลเดอร์มันว่าอะไรมันก็จะไปอยู่ตรงนั้นแหละเพราะถ้าคุณไปกดที่เสียง ลองกดย้อนดูก็ได้มาไปเดี๋ยวนะเดี๋ยว เราไปกดที่ขีดข้างบนตรงนี้แล้วกดที่เสียงเนี่ยนะมันจะเป็นไง ก็เป็นโฟลเดอร์เหมือนกันนะพี่นะแต่ว่า ยากกว่าที่คิด <laughs> แล้วลิงโทนผมหายไปไหนเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าต้องลองกดไล่หาดูผมชอบไปกดเอาในเครื่องมากกว่านะกดที่เสียงนี่งงให้แล้วพิมพ์ลิงโทนพี่ผมหายไปไหนล่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ เอามาแล้วเราเลื่อนลงไปข้างล่างไปหาโฟลเดอร์ของเราที่เราตั้งเอาไว้นะพี่นะผมตั้งเอาไว้เป็นคำว่าลิงโทนก็คือเสียงโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะพี่ลิงโทนกดเข้าไปในนี้มันก็จะมีเสียงสารพัดถ้าพี่ต้องการเสียงไหนสมมุติสถานการณ์เอาอันเดิมก็ได้กดคุณก็ติ๊กลงไปแค่นั้นเอง โอเคพอละพี่อย่าตุ๊กแกมากโอเค มันก็จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้ คุณก็มากดเลือกเอาจากตรงนี้ได้เลยมันจริงๆกดปุ๊บมันก็ขึ้นอยู่แล้วนะพี่นะพี่ก็ไปเพิ่มใหม่ ทุกครั้งที่เลือกเสียงแล้วคุณก็มาต้องมากดติ๊กถูกอีกทีเนาะเพราะว่าคุณ save มันก็ต้อง save ใช่ไหม save ว่าอันนี้เป็นเสียงตุ๊กแกนะต่อไปวันจันทร์ปลุกเสียงตุ๊กแกตอนบ่าย 2:10 น คุณก็ตั้งไปเรื่อยๆทุกๆอันแหละคุณก็ไล่เข้าไปเนี่ยพอไล่เข้าไปปั๊บแล้วไปตั้งเสียงปลุกเนี่ยมันก็จะพวกนี้มันก็จะไปอยู่ที่ไฟเสียงเริ่มต้นเนาะคุณก็ไปเลือกเปลี่ยนเอาคือมันอยู่ตรงไหนคุณก็ไปเลือกอย่างนั้นเมื่อกี้นี้แหละนะ บางคนก็มีคำถามอะไรที่พี่ตั้งไปพี่ลบยังไงอ่ะ ที่ตั้งไปอยากจะลบมันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่พี่ก็กดแช่ไว้ แล้วก็กดติ๊กถูกอย่างนี้นี่เห็นไหมคุณก็ติ๊กถูกมา2อันเพราะว่าเราจะลบไอ้ที่เราตั้งปลุกเอาไว้ นะนี่เลยถังขยะโอ้เดี๋ยวไม่นิมบัง <laughs> โอเคถังขยะมันอยู่ตรงนี้พี่ก็กดถังขยะลบออกไปก็เขาก็บอกว่าถามว่าลบการปลุกทั้ง2อันใช่ไหมใช่ครับลบเลยจึ๊กก็เป็นการลบการปลุก บอกทั้งการตั้งทรงตั้งเสียงตั้งปลุกตั้งอะไรทั้งละเอียดเลย อ้าวก็เอามาฝากกันประมาณนี้อยากจะตั้งนาฬิกาปลุกให้มันมี7เสียง7วัน7วัน7เสียงพี่ก็ไปตั้งเอาก็แล้วกันหรือจะตั้งเพื่อวัน ทุกตั้งแบบปลุกทุกวันแล้วเอาเสียงเดียวก็ได้ก็มันไม่มีใครก็ห้ามพี่หรอกก็ตั้งก็จะไปเลือกเสียงก็ไปเลือกอย่างที่ผมเลือกให้ดูนั่นแหละ ก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ